สวยเอ่ยเจ้าดอกกล้วยไม้เอื้องดินกลิ่นโรยรินตามลมน้ำค้างพรางพรมช่อพริ้วลมและสลางสดชวีสีเจ้างามไม่สางเจ้าซ่อนอยู่กลางวางพึกพงแดนไกล เขาชมว่าเจ้างามนัก น่าถนอมกว่าพยอมใดๆถ้าแม้นว่าใครเด็ดแล้วไปชมเล่น ดอกจะรู้ถึงจะดูงามเด่นแต่เจ้าก็เป็นดอกไม้ในดงดอย พึ่งรู้จักเราแดดเผายืนต้นไกลมือคนซอย เจ้ามาลืมดอยฉันพลอยอาวรณ์ กรีบสวยเรียงซ้อนจะช้ำไปก่อนมวลพมรจะรู้ถึงบ้านอยู่ในกระเช้า สดสีแต่ยังมีคนจองชะแงและมองต่างหวังปองชมอยู่ สิ้นหน้าฝนคล้ายดังคนคอยคู่ไม่น่าชื่นชูดอกพลัดพลูลงดิน ครับยินดีต้อนรับสำหรับทุกๆท่านนะครับสู่ JKO Variety นะครับรายการของเราดำเนินรายการมาตั้งแต่ตอนสองทุ่มนะฮะ ถึงสี่ทุ่มโดยประมาณครับ ขอบคุณคุณลูกยอนะครับสำหรับคำเยินยอที่มอบให้มานะครับพร้อมกับดอกกุหลาบด้วยนะฮะ พึ่งรู้จักเรา แดดเผายืนต้นไกลมือคนซอยเจ้ามาลืมดอยฉันพลอยอาวรณ์ กรีบสวยเรียงซ้อนจะช้ำไปก่อนมวลพมรจะรู้ ถึงบ้านอยู่ในกระเช้า สดสีแต่ยังมีคนจองชะแงและมองต่างหวังปองชมอยู่ สิ้นหน้าฝนคล้ายดังคนคอยคู่ไม่น่าชื่นชูดอกพลัดพลูลงดิน เอื้องดินครับ อ่าเอื้องดินมันก็คือดอกไม้ชนิดหนึ่งนะครับเป็นดอกมันมันผมไม่แน่ใจมันเป็นคือดอกกล้วยไม้แล้วป่ะนะแต่มันมันดอกมันคล้ายๆกล้วยไม้นะครับแต่มันขึ้นขึ้นบนดินนะฮะ ต้องปลูกในกระถางใส่ดินเหมือนต้นไม้ทั่วๆไปนะแต่ดอกมันเหมือนกล้วยไม้นะครับอ่าผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นมันเป็นตระกูลเดียวกับกล้วยไม้หรือเปล่านะฮะแต่เขาเรียกว่านะเอื้องดินนะฮะ